สวัสดีจ้า เดี๋ยวปิดวิทยุก่อน สวัสดีจ้า เป็นไดแน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ป้าเอไปสอบจ้า ต้องเอานี่ห้อยไว้ ห้อยไว้อะ บางเทื่อเฮาลืมก็จะได้มีนะ ไปสอบ สอบเว้า สอบเว้าวิชา natur นะจ๊ะ ถ้าเดนมาร์กเขาเอิ้นวิชา natur ก็จะประมาณฟิสิกส์ เคมี ชีวะ อยู่ในวิชาเดียว สอบเว้าก็คือสอบผ่านแหละจ้า แต่ว่าคะแนนน่ะบ่รู้ได้เท่าใด คะแนนน่ะได้เท่าใดก็เอาจ้า ป้าเอบ่ซีเรียสเรื่องคะแนน ขอให้ผ่านนะจ้าเนาะ มื้อนี้จะไปทรงปล่อยผม เหตุผลส่วนตัวนะจ้า คือว่าผมอะ มื้อคืนนี่สระ มื้อเช้าสระผมก่อนไปโรงเรียน แล้วบัดตาทีนี้เอก็เลยแบบปล่อยผม ให้มันแห้งเนาะ ผมบ่แห้งไปโรงเรียนมื้อเช้านี่ ดีใจจ้า สอบผ่าน โอ้ย แฮ่งคิดยากนำ เหมือนว่าสิผ่านหรือบ่ผ่าน มันก็ยากเนาะจ้า ภาษาเฮาก็พอไถๆ ได้เนาะ บัดตาทีนี้ก็จากนี้ไปก็คือ คะแนนครูบ่ทันได้บอกจ้า รู้แต่ว่าผ่านแน่นอน แล้วก็จะไปต่อ เรียนต่อสายตรงของวิชาชีพเนาะจ้า เรียนวิชาชีพสายตรงดูแลคนแก่เนาะ ก็สิใช้เวลาจักหน่อยเนาะจ้า เพราะว่าตอนนี้ก็ได้เริ่มเฮ็ดงานแล้ว ก็ไคแน่อยู่ ได้เริ่มเฮ็ดงาน มาเบิ่งกันเนาะจ้าเนาะว่าสิจั่งใดเนาะ แต่ว่าตารางงานของป้าเอน่ะออกแล้ว ป้าเอมีงานช่วงหน้าร้อนนี่เนาะจ้าเนาะ แต่ว่างานน่ะ ตารางที่ออกมานี่มันบ่หลายดอกจ้างาน แต่ว่าของเดือนเนี่ยบ่เยอะ แต่ว่ามันก็มีแบบว่าเขาอาจจะโทรตามให้เฮาไปเฮ็ดไปเสริมจั่งซี้นะ เพราะว่าตามที่เอเข้าใจเนี่ย ตามที่เอเข้าใจเนี่ย เพิ่นก็ขาดคนหลายเนาะ อาทิตย์เสาร์เมื่อกี้นี่เนาะ พฤหัสศุกร์ พฤหัสศุกร์น่ะ เอได้งานอยู่พฤหัสศุกร์ บัดนี้วันเสาร์เพิ่นก็โทรแบบว่ามาซอยแหน่จั่งซี้นะ ว่าคนบ่พอ วันเสาร์น่ะเอก็ไป แต่ว่าวันอาทิตย์น่ะเอปฏิเสธงานเนาะจ้ะเนาะ ปฏิเสธงานมื้อวานบ้านคนแก่ ปฏิเสธงานมื้อนี้เฮ็ดสะอาดโรงเรียน เพราะว่าเหตุผลส่วนตัวอีกแล้ว พี่น้อง จะอยากขอพักผ่อนสมอง อยากมีเวลาอยู่กับลุงนำเนาะจ้ะเนาะ ลุงลาวก็อายุเยอะเนาะ เฮาก็พยายาม ถ้าบ่จำเป็น หรือว่าถ้าเฮ็ดหลายแล้วล่ะ อาทิตย์ว่างหั้นก็ได้ 30 ชั่วโมงแล้วนะ อาทิตย์นี้ก็มีตารางงาน อันตอนบ่ายน่ะ วันพุธกับพฤหัส มื้ออื่นบ่ได้ไปโรงเรียนก็จะพักผ่อนนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็สอบเสร็จแล้วก็ขับรถกลับบ้านนะจ๊ะ ขณะนี้ก็เวลาบ่าย 2 บ่าย 2:35 ประมาณนี้แหละจ้ะ ก็กำลังขับรถกลับบ้าน ซึ่งแบบว่าในความรู้สึกเอน่ะ เอก็ดีใจเด้ ทั้งๆ ที่บ่รู้ว่าเกรดได้เท่าใด เพราะว่าเอถามครูว่าเกรดจะได้มื้อใด คะแนนน่ะ จะได้มื้อใด ครูก็เลยบอกประมาณว่า คะแนนน่ะจะได้วันที่ 16 จ้า 16 เดือน 6 ก็โอเคจ้ะ ก็คือเฮาก็ แต่ครูบอกแค่ว่าผ่าน นั่นแหละ ก็คือผ่าน แล้วก็เอาแค่นั้นเลยจ้ะ เพราะว่าเอาแค่ผ่าน บ่ได้ซีเรียสดอก เพราะว่าเบิ่งแล้ว เฮาก็บ่ได้เก่ง บ่ได้เด่น บ่ได้หยังเนาะ เอา แล้วก็เป็นคนบ่ชอบอ่านหนังสือ เป็นคนบ่ชอบนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ แล้วก็เฮ็ดรายงาน บ่ชอบอ่านแล้วก็ย่อ บ่ชอบ เขาเอิ้นว่าหยัง คือมันเยอะไปสำหรับเอนะ เอขอเป็นมนุษย์ใช้แรงงานซะ ขอเป็นแบบว่า <laughs> เขาเอิ้นอิหยังก็ทับหน้าแหม ใช้แรงงานได้อย่างเดียวอะ พลังนี่เยอะมาก พลังนี่หลายคัก ถ้าบอกให้ใช้แรงงานนี่สุดๆ ล่ะ ไปได้หมดแหม แต่ว่าแนวบ่มักก็คือ ให้นั่งคิดจั่งซี้นะ นั่งคิด นั่งเขียน เอเป็นคนมีปัญหาเกี่ยวกับการเขียนอยู่แล้ว เขียนน่ะ เขียนบ่เก่ง ภาษาเดนมาร์ก แต่ว่าเว้านี่ น้ำไหลไฟดับพู้นแหล้ว เป็นมนุษย์ที่เว้ามาก แต่ว่าเรื่องเขียนบ่ค่อยเก่งนะจ๊ะเนาะ เข้าหมู่บ้านมาแล้วจ้ะ โอ้ย มื้อนี้ก็สิมาหาก่อกวนลุงอยู่บ้าน <laughs> พอได้อยู่บ้านกับลาวนั่นล่ะ ก็มีความสุขไปของไผของมัน มื้อนี้ก็สิพาเข้าป่า ป่าผักอีกเนาะจ้ะเนาะ เข้าป่าผักสวนผักเนาะจ้ะเนาะ เลี้ยวแล้วเลี้ยวเข้าบ้าน มื้อนี้สิพาไปเบิ่งอิหยังอีก โอ้ยเนาะ นี่แหละชีวิต <coughs> ชีวิตมาดาม โอ้ย เป็นหยังอีกเนาะ คนนั่งเต็มหน้าบ้านข่อยเลย บ่มัก บ่มักให้คนมาอยู่เฮือน อยากมีชีวิตส่วนตัวกับลุงจักสองคน เฮ้ย สามสี่หนุ่ม โอ้ย จะเป็นหยัง เนาะจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้เนาะจ้ะ ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเอ๊ก็จะเข้าบ้านเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณเด้อจ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนาะจ้ะเนาะ คนที่เข้ามาติดตาม บ่ว่าจะเป็นคนติดตามคนใหม่หรือคนเก่าเนาะจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือจั่งซี้ล่ะจ้ะ ต่อไปก็ มื้อนี้ก็อาจจะค่ำๆ เดี๋ยวจะได้เริ่มไปหาบ้านอื่นนำคือกันเนาะจ้ะเนาะ มื้อวานก็ตอบไปแน่ได้หลายเติบ แต่ว่าก็จะพยายามไปเนาะ ช่วงนี้เอเก็บเหรียญอยู่เนาะ บ่ทันได้อันนี้ แต่ว่าขอบคุณทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณอีหลีจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไปนำแน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า